ร้อนจนตายฮีสโตรกคร่าชีวิตสาวกันทรารมย์ วันนี้ร้อนพุ่งแตะ 44 องศา ก่อนฝนถล่ม 3-9 พฤษภาคมนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพยาชัยทาง Facebook ประจำวันอังคารที่ 30 เมษายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา ในอีก 10 วันล่วงหน้า คือในช่วงวันที่ 3 พฤษภาคม จนถึง 9 พฤษภาคม และภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ภาพข่าวจากทางบ้าน เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ หลายพื้นที่ในช่วงนี้บ่นว่าร้อน ไม่ร้อนธรรมดานะครับ ถึงขั้นกับร้อนจัดเลย โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสานและภาคกลางทางตอนบน ส่วนภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ก็จะอยู่ในเกณฑ์ของอากาศร้อนโดยทั่วไป นอกนั้นจะอยู่ในเกณฑ์ของอากาศร้อนจัดเลยนะครับ ซึ่งอุณหภูมิแตะมากกว่า 40 องศาในหลายพื้นที่ และในบางพื้นที่ก็แตะอยู่ที่ 43-44 องศาเลยนะครับ ในภาคเหนือภาคอีสาน ซึ่งเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ร้อนไม่เป็นไรนะครับ แต่อย่าเอาชีวิตของเราไปเสี่ยง แดดร้อนจัดทะลุ 41 องศา ป้าออกไปดูวัวที่เลี้ยงเอาไว้ก่อนฟุบสิ้นใจกลางทุ่งนา โดย 17:15 น. 28 เมษายน 2567 ด้านพันตำรวจโทอติวัฒน์ ศรีเมือง สารวัตรสอบสวนสภ.กันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษได้รับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิตกลางทุ่งนา หมู่ที่ 6 ตำบลดูน อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษจึงรุดไปตรวจสอบ พร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย สมาคมการกุศลรวมใจกันทรารมย์หรือกู้ชีพหลักเมืองกันทรารมย์ที่เกิดเหตุพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นหญิง ทราบชื่อคือนางสาวแจ่มจันทร์อายุ 58 ปี สภาพนอนคว่ำหน้า ตามร่างกายไม่พบบาดแผล หรือร่องรอยถูกทำร้ายแต่อย่างใด เบื้องต้นคาดว่าหัวใจวายเฉียบพลัน นางสัศิวรรณเขียวอ่อนอายุ 60 ปี ซึ่งเป็นพี่สาวของผู้เสียชีวิตเล่าว่า นางสาวแจ่มจันทร์ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลกันทรารมย์เมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งแพทย์ตรวจร่างกายพบว่านางสาวแจ่มจันทร์ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูง แพทย์ได้ให้ยามากินเพื่อรักษาอาการป่วย แต่ว่านางสาวแจ่มจันทร์ไม่ยอมกินยา โดยบอกว่าตัวเองร่างกายแข็งแรง แถมยังกินเหล้าขาว 40 ดีกรีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ซึ่งในช่วงเที่ยงของวันที่ 28 เมษายน นางสาวแจ่มจันทร์ได้ดื่มเหล้าขาวตามปกติ หลังจากนั้นเดินออกไปจากบ้านท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนจัดประมาณ 41 องศาเซลเซียส เพื่อไปดูวัว 2 ตัวของนางสาวแจ่มจันทร์ที่เลี้ยงเอาไว้กลางทุ่งนา คาดว่าแดดที่ร้อนอย่างรุนแรง อีกทั้งนางสาวแจ่มจันทร์ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูง และดื่มเหล้าขาวหนักทำให้ล้มฟุบเสียชีวิตกลางทุ่งนา โดยไม่มีใครสามารถช่วยชีวิตได้ทันนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจข่าวสดออนไลน์ ดังนั้นนะครับในช่วงนี้ต้องเฝ้าระวังในด้านของโรคลมแดดหรือฮีสโตรกที่จะเกิดขึ้น โดยนะครับหลายพื้นที่เลย จะมีอากาศร้อน จะมีอากาศร้อนจัด โดยเฉพาะนะครับ เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุมอยู่ ดังนั้นนะครับในทุกภาคก็ไม่ร้อนแผ่วไปกว่ากัน ซึ่งนะครับในช่วงนี้ต้องงดการปฏิบัติกิจกรรมกลางแจ้ง ที่จะเสี่ยงต่ออันตรายต่อชีวิตในช่วงนี้นะครับ นอกจากความร้อนแล้ว ยังคงมีด้านของลมใต้ และลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออกทำให้มีฝนฟ้าคะนองกระโชกแรงบางพื้นที่ ซึ่งกรมอุตุแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง 30 เมษายน 2567 ตั้งแต่ 6 นาฬิกาของวันนี้ถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ พื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อน พื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว ระวังพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ของภาคเหนือ พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จะมีอากาศร้อนจัดโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางพื้นที่ทางตะวันตกของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 24-30 องศาและสูงสุด 40-44 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งภาคเหนือเมื่อวานนี้มีฝนเล็กน้อยร้อยละ 10 ปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ 9.6 มิลลิเมตร ที่ตำบลผาสิงห์ อำเภอเมืองจังหวัดน่าน อุณหภูมิสูงสุด 43.9 องศาที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศร้อนจัดโดยทั่วไปฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 24-29 องศาและสูงสุด 42-44 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อวานนี้ไม่มีรายงานของฝน อุณหภูมิสูงสุด 43.6 องศา ที่อำเภอเมืองหนองบัวลำภู และอำเภอเมืองนครราชสีมา ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลาง จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26-29 องศา และสูงสุด 39-44 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งภาคกลางเมื่อวานนี้ไม่มีรายงานของฝน อุณหภูมิสูงสุด 43.3 องศาที่ตำบลบัวชุม อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออก จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ10 ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 28-30 องศาและสูงสุด 36-43 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคตะวันออกเมื่อวานนี้ไม่มีรายงานของฝน อุณหภูมิสูงสุด 42 องศาที่อรัญญประเทศสระแก้ว กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 29-30 องศาและสูงสุด 37-41 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพไม่มีรายงานของฝน อุณหภูมิสูงสุด 41 องศาที่คลองหลวงปทุมธานี ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ10 ส่วนมากสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-29 องศา และสูงสุด 35-40 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเมื่อวานนี้มีฝนเล็กน้อยร้อยละ10 จนถึงปานกลางนะครับ ฝนสูงสุด 1.1 มิลลิเมตรที่อำเภอพระแสงสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิสูงสุด 40.5 องศา ที่ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหินประจวบคีรีขันธ์ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนโดยทั่วไป ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากกระบี่ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา และสูงสุด 37-39 องศาจากลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกเมื่อวานนี้ มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละ 10 ฝนสูงสุด 7.5 มิลลิเมตร ที่อำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ อุณหภูมิสูงสุด 38 องศาที่อำเภอเมืองจังหวัดตรัง และหลังจากนี้เป็นต้นไป 30 เมษายนจนถึง 2 พฤษภาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนลดลง หลังจากนั้น 3 จนถึง 9 พฤษภาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ จะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคตะวันออกก่อน ส่วนภาคอื่นๆ รอรับฝนตามลำดับนะครับ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ